คุณแนทคะ คุณแนทคือว่าทาง
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ
ปล่อยค่ะ ปล่อยฉัน
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
คุณแนทคะ ฟังที่ฉันจะพูดหน่อยนะคะ
ลุงคะ ปล่อยเขาเถอะค่ะ เราลุงกลับไปทำงานเถอะค่ะ
ได้ครับคุณแนท
คุณมีอะไรจะพูดเหรอคะ
คือคุณออยสิคะ บอกว่าจะจ่ายเงินพวกฉัน แต่ว่านี่ก็ผ่านมา3 เดือนแล้วไม่จ่าย พอไปทวงถามเขาก็อ้างว่าบริษัทยังไม่จ่ายเงิน แบบนี้พวกฉันจะอยู่กินกันยังไงอะคะ
เป็นไปได้ยังไง ฉันเซ็นอนุมัติจ่ายให้คนงานทุกเดือน คุณทิพย์ คุณไม่ได้จ่ายเงินให้คุณออยเหรอ
จ่ายค่ะ ฝ่ายบัญชีโอนเงินค่าแรงของพนักงานให้คุณออยครบทุกเดือนเลยค่ะคุณแนท
แต่ว่าฉันพูดจริงนะคะ คุณแนทคะ ฉันกับคนงานคนอื่นๆเนี่ยยังไม่มีใครได้เงินเดือนเลยค่ะ ไม่งั้นฉันคงไม่กล้าแบกหน้ามาถึงบริเวณออฟฟิศแบบเนี้ยค่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อหรอกนะ แต่ว่าฉันคงต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ดีก่อนอะ เอาเป็นว่าฉันสัญญาว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ คุณกลับไปทำงานก่อนเถอะ
ค่ะคุณแนท ไปก่อนนะคะ
คุณทิพย์ คุณช่วยไปตรวจสอบเรื่องนี้กับฝ่ายบัญชีให้ฉันทีนะ
ได้ค่ะคุณแนท อันนี้ค่ะโปรเจกต์ล้านหลัง
เข้ามาค่ะ
คุณแนทคะ คือทิปไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณออยเขาไม่ได้จ่ายเงินพนักงานจริงๆค่ะ รวมๆแล้ว300,000เลยค่ะ
300,000เลยเหรอ ทำไมออยถึงกล้าทำแบบนั้นอะ คุณทิพย์ งั้นเดี๋ยวคุณช่วยไปแจ้งฝ่ายบัญชีนะ ว่าให้โอนเงินให้พนักงานที่ยังไม่ได้เงินเดือนทั้งหมดทุกคนอย่าให้ขาดนะ
แต่คุณแนทคะ เราก็จ่ายเงินเดือนพนักงานครบทุกคนแล้วนะคะ
แล้วเงินมันถึงมือคนงานหรือยัง
ยังค่ะ
นั่นแหละ คุณรีบไปบอกฝ่ายบัญชีให้จ่ายเงินคนงานไปก่อน ตอนเนี้ยทุกคนกำลังลำบากเข้าใจไหม
ค่ะคุณแนท เข้าใจแล้วค่ะ
อ๋อ แล้วคุณจัดการเสร็จแล้วคุณช่วยเรียกคุณออยเข้ามาพบฉันด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณแนท
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับพี่แนท
ออย นี่เรารู้จักกันมากี่ปีแล้วนะ
เออ ก็น่าจะประมาณ10 ปีได้แหละครับ
นานเหมือนกันนะ แล้วออยยังจำวันแรกที่พี่ให้ออยเข้ามาทำงานที่นี่ได้ไหม
จำได้ครับ
แล้วจำได้ไหมว่าพี่เคยสอนว่าอะไรไปบ้าง เรื่องทัศนคติในการทำงาน
อ๋อ จำได้ครับ สอนไว้ว่า คนเราต้องมีความซื่อสัตย์ ต้องรับผิดชอบต่องานแล้วก็ไม่เอาเปรียบลูกน้องครับ
ออยก็ยังจำได้ดีนี่
จำได้ครับจำได้ขึ้นใจเลยครับ ว่าแต่ พี่แนทเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีช่วงนี้บริษัทพี่ขาดทุนน่ะ ออยพอจะมีเงินให้พี่ยืมบ้างไหม
เออ พี่แนท พี่เป็นถึงประธานบริษัทผมเป็นแค่พนักงานผมคงไม่มีเงินให้ยืมหรอกครับพี่
พี่ยืมไม่เยอะหรอก แค่300,000น่ะ จะบอกว่าไม่มีหรอ แต่พี่คิดว่าออยน่าจะมีนะ ใช่ไหม
พี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้วเหรอครับ
พี่รู้จักออยมาเป็น10 ปี พี่ไม่คิดเลยนะว่าออยจะกล้าทำแบบเนี้ย
เออ คือว่า
ยอมรับมาเถอะ พี่รู้เรื่องทั้งหมดละ
คุณแนทคะยังมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
มีเรื่องอะไรว่ามาสิ
คือฉันรู้มาว่าแม่ของคุณออยเขาป่วยหนักมากแล้วก็ต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเลยค่ะซึ่งค่ารักษาพยาบาลก็สูงมากด้วยค่ะ
จริงเหรอ แล้วคุณรู้ได้ยังไงอะ
พอดีว่าน้องสาวของฉันเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นนะคะแล้วก็เห็นคุณออยพาคุณแม่เข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเลยค่ะ
ฉันเข้าใจละ ขอบคุณคุณมากนะ คุณไปทำงานต่อเถอะ
ค่ะ
เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ทำไมออยถึงไม่ยอมบอกพี่
คือ ผมคิดว่าผมน่าจะจัดการเรื่องนี้เองได้ครับ
ถ้าจัดการเองได้ ทำไมถึงต้องเอาเงินเดือนของคนงานไปใช้
ผมรู้ครับว่า คนงานเองก็ลำบากแต่ว่าแม่ผมก็ต้องรีบไปผ่าตัดจริงๆอะครับพี่ ผมขอโทษจริงๆนะครับพี่เนทคือผมไม่รู้ต้องทำไงแล้วพี่ ผมหมดปัญญาแล้วอะ
เอาเถอะ จริงๆ ถ้าออยบอกพี่ก่อนอะ เรื่องมันก็คงไม่บานปลายถึงขนาดนี้ ส่วนเรื่องเงินเดือนของคนงานอะ พี่จัดการจ่ายให้เขาละ ไม่ต้องกังวลนะ
ขอบคุณนะครับพี่แนท ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยวผมรีบหามาคืนให้นะครับ
อืม แต่เรื่องที่นายเอาเงินของคนงานไปใช้อ่ะ มันผิดมากเลยนะออย ในฐานะเจ้านายอ่ะ พี่ก็คงต้องลงโทษ ถ้าตามกฎบริษัท พี่ก็คงต้องไล่นายออก
ผมเข้าใจครับ ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันผิดมาก ผมขอโทษพี่จริงๆนะครับ
แต่ในฐานะพี่ ต่อไปถ้านายขาดเหลืออะไรอ่ะ นายบอกพี่ได้ พี่พร้อมจะช่วยเหลือนายเสมอ
ขอบคุณนะครับพี่แนท